ครับสวัสดีกันด้วยนะครับ มาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วนะครับ เอ่อ part ที่แล้วเราทำอะไรไปนะ ลืมไปแล้วนะ <coughs> งั้นวันนี้เรามาทำ เฮ้ย part ที่แล้วเราล่าของนะแต่ก็ไม่เจอ โอเค งั้นเดี๋ยว part นี้เรามาล่า monster กันใหม่นะครับ พร้อมกับโหมดเหมือนเดิมนะ โหมดโหมดเหมือนเดิม โอเคนะครับ แต่ระหว่างนี้เราก็เตรียมของรอไปก่อนนะฮะ เราควรจะไปขุดเหมือง ไปสาย ไป ไป ไปสายขุดเหมืองก่อนนะ อ้าว กูมาแล้วกูลืมไฟ เออดีเนาะไอ้เหี้ย ตึ๊ดตึนเตอดึนเตอเดอเดอดึนเตอดึน ตึ๊ดตึน อะไรเนี่ย เดี๋ยวแล้วกูบ่นอะไร โอเค ลุยเหมืองกันเลย เหมืองน้ำด้วยแหละประเด็นเลยนะ โอเค ชวบ ไม่มีเหี้ยนะ เอ่อ ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะตอนนี้ โอ้ เจอของดีตรงนี้ด้วยแหละ เออ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะตอนนี้อยู่กับประชาชนหลายๆคนเลยนะ <coughs> จะถ่ายกล้องหน้าก็ไม่เอานะ ขี้เกียจ เฮ้ย ไก่ เดี๋ยวแล้วไก่มาอยู่ที่อะไรนี้เนี่ย โอ้ไก่ ไม่น่า อ้าว เฮ้ย ไก่หาย
Surprise, motherfucker.
ไอ้เหี้ย อ๋ออ๋อ ไอ้เหี้ยนี่ก็บินยังเลย อันตรายชิบหายเลย ไม่ค่อยอยากจะมาขุดตรงนี้เลย แต่ไม่ขุดไปขุดมาสายล่วงทับแตกแตกแตกตายห่าจบเลยเนี่ย ยังเช้าอยู่ เฮ้ย เจอเห็ด เหล็กด้วยแหละประเด็น อะไรอะ โอ้โห นี่ไง นี่ไง
Nope.
เออ มึงปิดเหล็กอัดหน้ากูเลยนะ เอาแม่งเอ้ยแล้วมาฝนตกเหี้ยในตอนนี้เนี่ยฮะ พ่อมึงตายครับ อือ อ้าว เป็นดินแดนที่อุ้ย จู่ๆก็วาร์ปมา ไม่หัวชิบหายเลย ไม่หัวชิบหายเลยนะ ไอ้เฮียอย่าเพิ่งปิด
Hello from the other side.
Spider spider สไป spider เด้อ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 เดี๋ยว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 อะไรอะไรข้างหลังเดี๋ยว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 
Hello from the other side.
เชี่ยเอ้ยไอไอไอเมงอีกตัวแล้ว กูเจอไอเมงสองตัวเลยคราวนี้ โอ้โหไม่น่าพูดว่าสองตัว ไม่น่าพูดละสองตัวเลยนะ แม่งมาประจันบ้านกูแล้ว สู้ไว้เพื่อบ้านเพื่อบ้านเพื่อบ้านยังดีกว่า skeleton เข้าใจไหม ฮะ ฮะ ฮะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับบาย